สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีกลุ่ม Community ในกลุ่ม Line นะครับพี่ซิกมาก็สร้างกลุ่ม Line ไว้แล้วนะครับ เป็นกลุ่มของ Undecember โดยเฉพาะเลย เข้ามาพูดคุยหรือรับข่าวสารได้ในกลุ่ม Line กลุ่มนี้นะครับ และเราจะบิ้วไม่แตกไปด้วยกันนะครับ ฝากด้วยนะครับกลุ่ม Line ของ ZixmaOne Undecember ครับ ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับ และยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Undecember อยู่กับผม ZixmaOne ครับ ในส่วนของวันนี้นะครับ เราจะมาแนะนำในส่วนของตัวสกิล Trigger นะครับ เป็น spell ใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นสกิลสายน้ำแข็งนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดสกิลแล้วก็มารู้จักกับสกิลนี้ยังไงผมก็ต้องขอแนะนำในส่วนของร้านเติมเกม PowerPay นะครับ เพราะว่าเขาเติมเกมถูกกว่าเติมเองนะครับ ปลอดภัยน่าเชื่อถือด้วย เปิดบริการมาหลายปีแล้ว อย่าลืมไปอุดหนุนร้าน PowerPay กันนะครับ มีเกมให้เลือกเติมหลายเกมเลย ในส่วนของ Undecember ก็ลดราคาทุกแพ็ค สามารถทักไปทางเพจใต้ description ในคลิปวิดีโอนี้เลยครับผม และสกิลที่เราจะมาแนะนำวันนี้นะครับ ก็คือสกิล Frost Ball นะครับผมเป็นสกิล Trigger นะครับ หรือว่าไม่ Trigger ก็ได้ แต่เขานิยมมาใส่ในส่วนของตัว Trigger กันนะครับ แล้วก็สกิลนี้รู้สึกว่าจะไม่ได้เป็นที่นิยมด้วยนะครับ แต่ผมได้ลองเล่นแล้วมันใช้งานได้จริงและก็ดีด้วยนะครับ ในส่วนของสายการเคลียร์มอนหรือเคลียร์ speed ที่ดีนั่นเองนะครับผม ตัวสกิลในส่วนของ Frost Ball เนี่ยนะครับเขาจะมีสถานะคือ Chill นั่นเองนะครับ เป็นสถานะของน้ำแข็งที่ทำให้มอนสเตอร์ติด slow นะครับ และในส่วนของสกิลวันนี้ที่เราเอามาทำนะครับ จะทำการ Awake แล้วก็เป็นในส่วนของสกิลสีแดงที่เลเวลเต็มแล้วนะครับ จะเป็นการ Awake Projectile นะครับ ที่เป็นตัวเขาเพิ่มขึ้นมา สี่ ลูกนั่นเองนะครับ และเดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดของสกิลว่า Awake ตัวนี้มันมี Awake อะไรบ้างนะครับ ก็ในรายละเอียดของสกิล Frost Ball ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จะมี Speed Projectile จะมีตัว Damage ที่เขาบ่งบอกว่าเป็น Damage Cold เป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Damage Cold Flash เป็นหน่วยอย่างเงี้ยนะครับผม แล้วก็มากสุดในการออกของลูกบอลนะครับ ที่เป็น Frost Ball เนี่ยออกมากสุด ห้า อัน หากเรา Awake สีแดงแล้วปกติเขาจะออกแค่ หนึ่ง ลูกนะครับ และรูปแบบของสกิลอาจจะเป็นอย่างนี้นะ ผมไม่ได้มาแนะนำ build นะครับ แต่ว่าแนะนำแค่สกิลให้เพื่อนๆรู้จักสกิลแล้วก็ความลับของสกิลสกิลนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนการยิงออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือ Awake แล้วนะอ่าจะสังเกตว่ามันไม่ได้ใกล้อย่างที่เราเคยทดลองกัน อันนี้มันเริ่มไกลแล้วนะครับ ก็ก่อนอื่นอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนดีกว่าว่าถ้าหากว่าเรา Awake Frost Ball ตัวเนี้ยเราจะได้อะไรบ้างใน สาม แบบด้วยกันนะครับ และนี่คือรูปแบบของสกิล Frost Ball ที่ทำการ Awake มีอยู่ สาม แบบด้วยกันนะครับ แบบแรกเนี่ยนะครับเขาจะเพิ่ม Projectile เขานะครับจะเพิ่มจำนวนบอลเพิ่มมา สี่ ลูกจากปกติยิงไป หนึ่ง ลูกเพิ่มมาเป็น สี่ ลูกเป็นรูปตัวพัดพุ่งออกไปด้านหน้านะครับรวมแล้ว ห้า ลูกนั่นเอง แล้วก็จะมี Damage Amplify ด้วยมีการขยาย Damage ของ Projectile ด้วยนะครับสุ่มมากสุด สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ การ Awake แบบ Source แบบแรกนะครับผม ต่อไปแบบ Origin นะครับ แบบ Origin เนี่ยจะเป็นการ Awake เพื่อที่จะมีเจาะเกราะน้ำแข็งเพิ่มขึ้นนะครับ เจาะเกราะของ Frost Ball เนี่ยนะเพิ่มขึ้นมากสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และมี Damage Cold เพิ่มขึ้น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ ไอตัวที่มันบอกว่า cannot link เนี่ยหมายถึงว่าเราไม่สามารถลิงก์กับ rune Multi Shot ได้แล้ว ไม่สามารถลิงก์กับ rune Cold Pen ได้แล้วอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันที่ สาม เลย Verity นะครับ Verity เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับการยิงบอลออกไปยิ่งศัตรูอยู่ห่างไกลยิ่งยิงแรงขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีไซส์ของ projectile หรือว่าไซส์ของตัวบอลเนี่ยใหญ่ขึ้นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์จากอันเดิมนะครับ แล้วก็จะมีการพุ่งเร็วขึ้นนะครับ เป็น projectile speed นะพุ่งไปด้านหน้าเร็วขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยมากสุดนะครับ โดยปกติแล้วเจ้าตัว Frost Ball เขามีข้อเสียนะครับ คือการพุ่งที่ slow นั่นเองนะครับผม แต่ข้อดีของเขาเดี๋ยวเราจะไปดูหลังเราทดสอบและก็บอกความลับของ Frost Ball กันนะครับผม และตอนนี้ผมมาทดสอบตีหุ่นฟางนะครับ ผมจะค่อยๆบอกรายละเอียดและเทคนิคการเล่นในส่วนของสกิล Frost Ball ให้เราดึงประสิทธิภาพของสกิล Frost Ball ให้มากที่สุดนะครับ สังเกตได้ว่าตอนเนี้ยนะครับที่ผมยิงอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะออกเป็นแฉก ห้า แฉก ซึ่งระยะมันสั้นมาก เพื่อนๆเห็นไหมครับ ความลับของ Frost Ball นะครับในการเพิ่มระยะของ Frost Ball ก็คือนะครับ การเพิ่ม speed projectile นั่นเอง สังเกตว่าลูกบอลเนี่ยจะเคลื่อนที่ช้านะ แต่ว่าทุกๆ ครั้งที่เรายิงอ่ะมันจะออกมานะครับอ่าหนึ่งฮิตต่อ Frost Ball จำนวน ห้า ลูกนะครับ แล้วก็เวลาเราจะทำให้มันไกลขึ้นใช่ไหมครับ แล้ว speed เร็วขึ้นแน่นอนว่าเป็น speed projectile ไม่เพียงแค่ให้บอลมันเร็วขึ้นนะครับ แต่มันจะทำให้ไกลขึ้นด้วยอ่ะดูนะฮะ speed projectile อันแรกที่จำเป็นเลยนะครับ ก็คือตัวนี้ฮะ แนะนำเลยคือ projectile acceleration นะครับ เป็นการเพิ่ม speed projectile ไม่พอ แล้วก็เพิ่ม damage projectile ด้วยหนำซ้ำยังไม่พอครับ stat effect rate จะเพิ่มขึ้นด้วยทำให้ monster ติด stack shield บ่อยขึ้นในส่วนของตัว Frost Ball อะนะ ก็เอามาใส่ อ่ะ อันนี้ใส่ หนึ่ง จุดแล้วนะครับ อีก หนึ่ง จุดที่แนะนำครับ ถุงมือ projectile speed ตัวนี้นะครับ Castor Fighter ตัวนี้นะครับจะทำให้เพิ่ม projectile speed มากสุดนะครับถึง ยี่สิบ เลยนะครับ ให้เราใส่เข้าไป ปึ้ง อันนี้คือ projectile สอง อันแล้ว คือส่วนอื่นนะเพื่อนๆหา projectile speed ได้นะอ่าสามารถหาได้แล้วก็ส่วนธนูเนี่ยมันจะมีส่วนของ suffix ที่เป็น projectile speed ด้วยแล้วอื่นๆก็มีนะครับที่จริงแล้วแต่ผมพอใจที่เท่านี้แหละนะครับอ่ะมาดูกันเราเพิ่ม projectile speed ราวๆแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วมั้งนะครับ แล้วลองมาดูนะครับว่ายิงแล้วมันจะเป็นยังไง เห็นไหมครับ จากการยิงที่แบบไม่สุดจอตอนนี้มันสุดจอขอบด้านซ้ายแล้วแต่มันก็จบแค่ตรงนี้นะนะครับ ความลับของเขาคืออย่างนี้ฮะเดี๋ยวปิดอันนี้ก่อนเดี๋ยวมานาหมดอ่ะความลับของเขาคือแบบนี้ฮะคือเจ้าตัวเนี้ยนะครับ Frost Ball ผมไม่แน่ใจว่าเขาบอกในนี้หรือเปล่าแต่เท่าที่หานี่ไม่เจอเลยนะ คือเขาไม่ได้เป็นตัวที่สามารถเพิ่มระยะด้วย Area Effect สังเกตว่าถ้าเราเล่นอย่าง Lightning Chain อ่ะพอเราเพิ่มระยะ distance ด้วย Area Effect อย่างเงี้ยครับ ตัว Lightning Chain มันจะช็อตไกลขึ้นจากตัวเราถูกไหมฮะ แต่ตัวเนี้ย Area Effect ไม่สามารถทำให้เจ้าเนี่ยมีระยะไกลขึ้น การเพิ่ม Speed Projectile เป็นตัวเลือกที่ทำให้ตัวนี้ไกลขึ้น เพราะว่าจริงๆ แล้วเจ้า Frost Ball เนี่ยเขาจะออกมาเป็นจำนวนวินาทีนะครับอ่ะอย่างเช่น อย่างนี้ใช่ไหมผมกดยิงเป็นครั้งนะครับเนี่ยเรานับว่า Frost Ball มันจะหายไปภายในกี่วินะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆลองสังเกตนะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ประมาณ สองจุดห้า วิครับหนึ่ง สอง สาม Frost Ball มันถึงจะหายไปเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นครับยิ่งเราเพิ่ม speed projectile ของตัว Frost Ball นะครับให้มันมากขึ้นนะครับตัว Frost Ball ก็จะพุ่งไปด้านหน้าเร็วขึ้นนะครับแล้วก็ตัว Frost Ball เนี่ยจะมีระยะเวลาในการออกตั้งแต่เรายิงครั้งแรกเลย สาม วินาทีใน สาม วินาทีเนี่ยยิ่งมันพุ่งเร็วมันก็ยิ่งไกลออกไปด้านหน้าไกลขึ้น เพราะฉะนั้นในตัวนี้มันมีความลับอยู่ซึ่งมันไม่ได้บอกในนี้เลยนะครับว่า Frost Ball เวลาเรายิงออกไปมันจะอยู่กี่วินะครับซึ่งนับได้ก็ประมาณ สองจุดห้า ถึง สาม วิประมาณนั้นนะครับเนี่ยหนึ่ง สอง สาม ไกลขึ้นเลย แล้วถ้าหากเราถอดล่ะครับ ถอดตัว Projectile Speed ใช่ไหมถอดถุงมือออกใช่ไหมครับ อย่างนี้ใช่ไหมครับ ยิงไปปั้ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สาม วิเหมือนกันเห็นไหมครับ แต่ว่า projectile ของตัว Frost Ball เนี่ยมันเคลื่อนที่ช้า เพราะฉะนั้นภายใน สาม วิมันก็วิ่งได้แค่ด้านหน้าเนี่ยครับ ไม่สุดจอนะครับ อ่า อันนี้คือเทคนิคหนึ่งในการเล่น Frost Ball แล้วนะครับ แล้วก็มีอีกเทคนิคหนึ่งที่แบบทำให้เพื่อนๆสนุกได้ด้วยนะครับ อันนี้ดูที่ Zodiac นะ อย่างผมเล่นสาย Zodiac พิเศษ Element ที่ทำให้ตัว Add Lightning มันออกมาก็จะทำให้ตัว Frost Ball แรงขึ้นไปอีกนะครับ แต่ว่ามันมีความสนุกกว่านั้นเพื่อนๆสามารถมาเล่นสายนี้ได้นะครับ แต่ผมลอง test damage และมันเบา หรือว่าอยากให้มันแรงเท่ากับ ตอนที่มัน Add Lightning Shock นะ เพื่อนๆสามารถเล่นแบบพายุไต้ฝุ่นก็ได้ หรืออะไรก็ได้ที่ทำให้มอนติดช็อคแล้วเราก็ค่อยยิงก็ได้นะครับ เราสามารถมาอัพตรงนี้เนี่ยเห็นไหมสอง projectile เขาตรงนี้ครับ จากปกติแล้วมันยิง ห้า แฉกจากการ awake ใช่ไหม ถ้าเราอัพตรงนี้มันจะกลายเป็น เจ็ด แฉกเลยครับเพื่อนๆนะ แล้วมันเล่นสนุกแล้วมันดูเพลินแล้วมันกวนเพื่อนดีนะครับผมบังหน้าบังตาว่ากันไป แต่อันนี้คงไม่ได้ทดลองให้เพื่อนๆดูนะครับ แค่มาบอกว่าเรามีอีกหนึ่งสายการเล่นก็คือสอง projectile เขาก็มีประมาณนี้นะครับ หวังว่าคงเป็นตัวเลือกที่ดี เดี๋ยวผมจะยิงเสาให้ดูนะครับ แล้วก็จะจบคลิปด้วยการลง สิบ สิบ โดยการแบบยิง monster แต่เคลียร์มอนไม่หมดนะ แล้วก็ไปยิงบอสเลยเพื่อที่จะได้แบบว่าคลิปจะได้ไม่ยาวนะครับ เดี๋ยวจะจบคลิปด้วยการลง สิบ สิบ ให้ดู อ่ะ เดี๋ยวผมจะขอยิงอันนี้ให้ดูนะครับว่าเจ้าตัว Frost Ball เนี่ยนะครับมันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ Freeze Arrow นะครับจาก damage ทั้งหมดนะครับ แบบไม่กด buff อะไรนะ กดแค่ buff Strike ตัวนี้นะฮะ อ่า แต่ผมจะใส่ในส่วนของอัดเต็ม damage เลยนะ อย่างนี้ฮะ ใส่ถุงมือนะครับ แล้วก็ใส่ตัว Projectile Speed ให้เรียบร้อยนะฮะ อ่าแล้วผมจะยิงให้ดูใน หนึ่ง นาทีนะฮะว่า Frost Ball มันจะทำ damage ได้เท่าไหร่นะ มันจะแรงสู้ skill อื่นได้หรือเปล่า นะครับ ในส่วนของ build นี้นะครับ ผมก็จะค่อยมารีวิว build นี้นะครับ ภายหลังแล้วกันนะครับ ในคลิปถัดไปแล้วกัน อันนี้ขอแนะนำในส่วนของ Frost Ball ก่อนให้มันเป็นตัวเลือก สายน้ำแข็ง สักหนึ่ง skill ฝากไว้ในดวงใจด้วย เพราะว่ามันเป็น skill ที่ผมคิดว่ามัน เคลียร์มอนได้ดีเล่นสนุกแล้วก็กวนตาเพื่อนดีนะฮะ <laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะครับ จบแล้วว่า หนึ่ง นาทีเวลาเรายิง อ่าหุ่นฟางเนี่ยครับเขาจะ ได้ damage กี่เปอร์เซ็นต์ของ damage หลัก Freeze Arrow เรานะอ่ามันก็มี damage นะครับ Frost Ball มันไม่ได้กระจอกนะเออข้อดีของเขาคือแบบมันยิงทะลุทุกตัวเลยครับ ถ้าเป็น Fireball เนี่ยมันยิงแล้วมันหายใช่ไหมโดน monster แต่อันนี้ยิงทะลุไปด้านหลังเลยครับ จนกว่า สาม วิจนกว่า สาม วิมันจะหมด มันถึงจะหายไปนะครับ แต่ว่าโดนตัวละฮิตนะ ย้ำนะ ตัวละฮิตนะครับ ไม่ได้โดนเหมือน Electric Ball หรือเครื่องใช้ไฟฟ้านะ อ่าอันนี้ไม่กด buff นะครับ เราก็จะได้อ่า Freeze Arrow ทำ damage ได้ประมาณ สิบห้า ล้านกลมๆ แล้วก็ตัว Frost Ball ทำ damage ได้ ห้า ล้านอ่าประมาณนี้ก็ทำ damage ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์กว่าๆของ damage หลัก Freeze Arrow เลยนะครับ ถือว่ามี damage นะครับ แล้วก็ยิงกระจายถ้าแบบมอนมาเป็นกลุ่มนี่ดีมากเลย เหมาะสำหรับ เล่นเคลียร์ map มอนเป็นกลุ่มนะครับ แต่ยิงบอสก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ แต่ skill อื่นถ้าจะเน้นยิงบอสอย่างเดียวเนี่ย skill อื่นน่าจะดีกว่านะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลง สิบ สิบ ให้ดูเพื่อเป็นการปิดคลิปสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็กดไลค์กันเยอะๆนะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปเพิ่มเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วรับชมคลิปหน้าเป็นคลิปบิวแล้วกัน สวัสดีครับ